แจกเกม Minecraft ช้าง โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม KLKL 007 นะครับ เย้วันนี้ก็จะมาแจกเกม Minecraft ช้างมอดเหมือนสมจริงเหมือนคอมนะครับ ก็จะมาสอนโหลดนะครับ เอ็มไม่ใช่สอนโหลดสิแจกอย่างเดียวนะ เดี๋ยวไปหาวิธีโหลดเอาเองกันนะ เออ ไม่ใช่หรอกขี้เกียจ โอเคแป๊บนึงนะขอปรับ ชีวิตผมก็มาพากใหม่อะนะ พากหลังไมค์พอดีไม่ได้เปิดไมค์ในคลิปอะ เออลืมบอก ผมจะมาแจกใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมเปิดช่องเก็บของให้ดูนะ นี่ นี่เหมือนคอมมากอะนี่ ผมก็เล่นโดยการต่อสาย OTG เอานะ แต่ว่ามันไม่สามารถกด E กดอะไรได้นะ ก็อาจจะเออๆหน่อยนะตอนพูด ผมก็จะหยิบชุดเกราะมา ก็เดี๋ยวตัวละครนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ ตาย นี่ผมไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจอ่านต่อ โอเค คือแป๊บนะปรับแป๊บ นี่เดี๋ยวผมใส่ชุดเกราะให้ดูนะ เออไม่ได้อะต้องใส่แบบนี้สินะ คือเล่นในสาย OTG ยากมากเลย พอเล่น Minecraft ช้างอะค่อนข้างที่จะยากนะ พอเล่น Minecraft ช้างโดยการต่อสาย OTG แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเดินได้แค่นั้นแหละ เออ มันเดินได้แค่อย่างเดียว ก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะ แค่มาแจกเฉยๆเดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วอีกประมาณนาทีกว่าๆไม่สิประมาณ 10 กว่านะ10 กว่าวิโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันจ้า บาย